สวัสดีครับ เป็นข่าวที่แฟนมวยทั่วโลก แม้แต่ชาวเมียนมาชาวไทยหรือชาวทั่วโลกเองเนี่ยไม่อยากให้เกิดนะครับนี่ ซอลินอูนะครับ ซุปตาคนเหล็กจากเมียนมานะครับ ที่เรารู้จักกันขับรถตกเขาครับ เป็นข่าวที่แฟนมวยไม่อยากให้เกิดจริง ๆ ครับ ด้านของเสกสรรอขวัญเมืองคู่ชกของตนนะครับ ก็ ออกมาโพสต์คลิปนะให้กำลังใจน้องนะ หลังจากที่น้องซอลินอู หลังจากซอลินอูขับรถตกเขานอน admit อยู่โรงพยาบาลหลายเดือนนะครับนะ โดยไม่สามารถทำการชกได้นะครับ ก็ คลิปจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
สวัสดีครับ เมื่อเช้าครับได้ข่าวว่าน้องซอลินฮูนะครับผมที่จะมีรายการชกกับผมในวันที่ 24 มกราคมครับ ก็น้องเกิดอุบัติเหตุครับ ขับรถตกเขานะครับ ก็ขอให้น้องหายไวๆนะครับ ขอให้น้องสู้ๆครับ แล้วก็กลับมาแข็งแรงหายไวๆนะครับ แล้วก็ส่วนผมวันที่ 24 มกราคมครับ รายการใหญ่ONE 170 นะครับ ว่าผมจะชกกับใครก็รอการอัปเดตของONE Championship ครับผม แล้วก็ทางค่ายมวยผมครับของลูกพี่สสมหมายตระกูลเมตตาครับ ว่าผมจะได้ชกกับใครครับ ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยเดี๋ยวติดตามครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องแฟนมวยได้รับชมครับ ว่าคู่ชกผมจะเป็นใครนะครับ วันที่ 24 มกราคมนี้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ซอลินอูนะครับ กลับมาหายเป็นปกติและกลับมาซ้อมได้ปกตินะครับ ในเร็ววันนะครับก็แฟนมวยคนหนึ่งนะครับ ที่ชอบดูมวยเหมือนกันนะครับ ตามลุมพินีมาตั้งแต่ ซอลินอูชกกับฟาบิโอครับนั่นแหละครับ ตั้งแต่ชกกับฟาบิโอนะครับ ก็ให้ซอลินอูนะครับ หายเป็นปกติเร็วนะครับ สวัสดีครับ